โอ้ย ต้องมาเริ่มใหม่กันอีกเช่นเคยแล้วก็อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกแล้วนะก็อยู่กันใน modpack ที่มีชื่อว่า RL ครับแต่เป็น RL ครับIF แล้วกันก็คือย่อมาจาก I and Fire นะฮะซึ่ง ใน modpack เวอร์ชันนี้ก็คือผมก็นะเอาไอ้ mod นั้นออกไปฮะเอาไอ้ mod ไลค์ในม็อบออกไปฮะแล้วก็อันนี้คืออ๋อมันจะเป็นอันนี้ดีกว่าเป็นพวกอัศวินนะผมเพิ่ม mod อัศวินมาด้วยนะฮะ ก็อาจจะไม่ lag แล้วมั้งโอเคแต่ก่อนนะลืมไปมันต้องใช้ขวานอันนี้ฮะเป็นขวานเริ่มต้นผมก็ทำการเสกเอามาเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ผมขี้เกียจทำไงมันจะเสียเวลามากกว่านี้นะฮะโอเคเก็บมาเลยแล้วก็อันนี้ด้วยทุบพวก torch มาด้วยฮะไป ก็การเอาชีวิตรอดใน modpack นี้คือง่ายอยู่แล้วมั้งนะ <laughs> อาจจะง่ายอยู่ถ้าเกิดไม่เจอมังกรนะ แต่ว่าเหมือนแบบ layer ไอ้พวกนี้มันจะเปลี่ยนไปนะพวกแบบสิ่งก่อสร้างเฮ้ยเสียงอะไรเสียงปีก เฮ้ยมังกรเหรอ ชิบกายแล้วไงมีมังกรแถวนี้หรือเปล่า เสียงปีกอะไรอ่ะ อ๋อมันคือฮิปโปกิฟป่ะนี้โอ้โหเสียงปีกนี่เหมือนมังกรมากตกใจไปเลยนึกว่ามังกรมา มันโอ้โห ถึงว่าทำไมมัน lag เหลือเกิน <laughs> ปรับตั้ง7ชั้นโอ้โหแล้วมันปรับเองได้ไงวะปรับแบบ automatic เหรอ เดี๋ยวต้องมาทำการ mark ไว้ก่อนฮะที่ redstone เรียบร้อยประมาณนี้แหละ เฮ้ยมันแบบ มันเปลี่ยนอะอันนั้นมันต้องมีพวกนั้นดิตอนที่เราเล่นเซิร์ฟ RL ครับไลท์อะก็คือมันเป็นแบบเป็นบ้านใหญ่ป่ะไอ้ตรงแถวเนี้ย <laughs> แต่นี่คือมันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนที่ใหม่อะนะฮะเหมือนเป็นโลกใหม่เลยว่ะนี่มันแบบ ต่างโลกวะเนี่ย <laughs> นะฮะเอาชีวิตรอดในต่างโลกหรือเปล่า เป็น seed เดิมแต่ว่ามันเปลี่ยนที่ใหม่ไงโอ้โหนี่เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันมีอันนี้อยู่มันมีถ่านหินอยู่แล้วก็ทำการขุดเลยฮะต้องการมากๆเลยทำไมเตามันติดไฟได้วะ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวขอทำการขุดถ่านหินก่อนฮะโอ้โหนี่ได้เวลมาด้วย เราก็ต้องการเวลนะแล้วก็มีพวก <laughs> หิวน้ำกับอากาศร้อนด้วยก็เหมือนเดิมแหละเหมือน RL Craft นั่นแหละนะฮะ โอเคขุดไปขุดไป ในภาคนี้คือผมก็จะกะว่าจะสู้กับ Ender Dragon ไงแล้วก็จับมังกรด้วยนะขี่มังกรเล่นประมาณนี้เฮ้ยนี่มันกล่องใหญ่โอ้ ของเหล็กนี่ยังใช้ไม่ได้แต่ว่าเอามาก่อนก็เหมือนเคยนั่นแหละฮะเก็บมาให้หมดเลยที่ทองนี่ไม่จำเป็นนะใน mod อันนี้ หรือว่าอาจจะจำเป็นว่าแต่เดี๋ยวค่อยมาเอาที่หลังก็ได้ฮะ <laughs> เราจะอาศัยอยู่บ้านนี้แหละหมู่บ้านนี้คือดีนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นคันโยกมันไว้ทำอะไรเดี๋ยวสับสวิตช์อะไรไม่รู้อะ สับไปมั่วๆโอเคไปเดี๋ยว เราต้องหาบ้านที่มันแบบอยู่ดีๆอ่ะ แบบอยู่แบบสวยๆนะบ้านแบบสวยๆอันนี้มันเป็นบ้านคลาสสิกนี่หว่าไม่เอาอ่ะ เฮ้ยตรงนู้น เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ แต่มันติดกับไอ้หอคอยอัศวินในพวกนี้มันจะโจมตีแล้วนะไอ้พวกอัศวินน่ะ มันแบบโจมตีทุกอย่างนะฮะ โหดร้ายมากเฮ้ย iron อะไรเนี่ย เราใช้ได้ปะ อาจจะใช้ได้ละมั้งเพราะว่ามันเป็นอาวุธจาก mod อ่ะอาจจะใช้ได้นั่นแหละ ลองต้องลองถือแบบลองฟันดูอะ แอปเปิลโอเคต้องเอาแอปเปิลด้วยจำเป็นแล้วก็อาหารนี่ขนมปังนี่ไงเอามาเลยแล้วกันนะฮะ โอเคเราใช้ได้นี่ไงเราฟันได้ มันแบบไม่ขึ้นเวลถ้าเกิดมันขึ้นเวลคือเราจะใช้ไม่ได้ฮะนี่คือมันไม่ขึ้นเวลไงก็ถือว่าดี ด้านบนนี้อะไรมีกล่องด้วยอุ้ยมีน้ำกับลูกศรแล้วก็รองเท้ารองเท้าหนังนี่ใส่เลยนะฮะจำเป็นมากๆน้ำนี่มันไม่เอาอ่ะมันเป็นน้ำสกปรกนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องหาที่อยู่แล้วก็ต้องรูทของด้วย <laughs> หาของใหม่หมดเลยนะฮะ เป็น EP แรกอีกแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยแหลกนะเพราะว่าที่มันแหลกอะก็คือมันเป็นเพราะ mod Like Knight Mob นะฮะซึ่ง mod Like Knight อ่ะ พวก monster มันเกิดกันเยอะเกินไปนะมันก็เลยทำการแบบ crash แบบหนักหน่วงมากแบบแอปหยุดการทำงานเลย <laughs> นะฮะผมก็เลยแบบเอาออกคือแบบมันหายเลยเว้ย แต่ก็น่าจะต้องแบบเอาออกไปนั่นแหละนะดีละ โอเคตรงนี้เป็นชั้นบนเหรออุ้ยมีหลายชั้นนะเนี่ยบ้านหลังนี้เฮ้ยผมว่าดูดีเลยอะ บ้านหลังเนี้ยหลังใหม่นะในโลกใหม่ใน seed เดิม ก็ใช้ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่นี่มีเตียงให้ด้วยแล้วก็มีเป็นบรรยากาศตรงนี้โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศสวยงามโอเคใช้ได้ใช้ได้ ก็ถือว่าได้อยู่มีเป็นขวานเหล็กให้ด้วยแล้วก็โอ้โหเราใช้ไม่ได้หรอกขวานเหล็กเนี่ยต้องอัพเวล ต้องใช้แบบเวล5เลยฮะ ต้องอัพแบบขั้น5เลยมันอัพยากมันเพิ่มเวลยากมากใน modpack นี้ เดี๋ยวขอทำการเก็บของที่มันแบบไม่จำเป็นอะพวกชุดเหล็กนี่ ยังไม่จำเป็นนะเพราะว่ายังใส่ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้แหละมันต้องอัพเวลอีกไง แต่ในคลิปนี้คือยังไม่ไปแบบไปฟาร์มหนักหน่วงหรอกเพราะว่าเรายังของไม่เต็มไม่ full เดี๋ยวตายฮะ ผมกลัวแค่ตัวที่มันยิงธนูได้กับไอ้พวก skeleton น่ะนะฮะไอ้ตัวมันแบบโจมตีแบบไกลๆอ่ะเราโดนแค่ one hit one kill ตายนะ <laughs> ตายจริงๆนะ ถ้าเกิดเจอ skeleton นี่มันยิงเราแบบ ยิงเข้าหัวแบบทุกนัดแต่มันโปรล็อกหัวนะ skeleton น่ะใน modpack เนี้ยแม่งโปรล็อกหัวนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะของ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นออกไปชั้นดาดฟ้า ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลงไปเลยแล้วกัน เราต้องไปฟาร์มพวกเวลด้วยนะคลิปนี้ต้องฟาร์มเวลให้ได้สัก4เวลอ่ะสักแบบอัพได้แค่แบบ1ขั้นก็พอแล้วอ่ะ อันนี้เรามีอะไรให้ craft ได้บ้างเนี่ย มีเป็น torch ให้ craft โอเคนะก็ craft torch มาก่อนเผื่อใช้นะเอาไว้ปักแบบลงถ้ำลงเหมืองแบบนี้นะ ไปแต่ไปหาฟาร์มเวลกันดีกว่านะฮะ ออกทางนี้สิแล้วผมจะไปกดประตูอะไรกัน <laughs> โอเคแต่ต้องไปสำรวจ map ด้วยว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะใน map นี้นะว่ามีอะไร spawn แปลกๆ spawn หรือเปล่าแถวนี้ แกะนี่มันไม่ drop ขนใช่ปะ โอ้เริ่มจะ lag แล้วมันโหลด map นะฮะโอเคไม่ drop ขนจริงด้วยแกะ มันต้อง craft ด้วยใย string อ่ะในการทำเป็นขนแกะนะฮะ ซึ่งขนแกะมันสามารถทำเป็นผ้าพันแผลได้นะฮะซึ่งจำเป็นมาก โอเคเดี๋ยวทุบแกะก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้เอาเนื้อมาด้วยฮะต้องการเนื้อกับเวลนี่แหละ โอ้เวลขึ้นช้านะเนี่ย ขึ้นช้ามากนะฮะ ตัวนี้ด้วยตีเลย ตรงนี้มันจะมีพวกเหล็กปะเนี่ย ตรงนู้นคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นหิน นะฮะเฮ้ย นี่มันเป็นปราสาทพวกอัศวินปะเนี่ยไม่ใช่ว่ะเป็นสีฟ้านะ มันจะแบ่งแบบเป็นชนชั้นสีกันในพวกอัศวินพวกนี้ฮะเฮ้ยนี่มันของดีนี่ว่ะไข่เนี่ย เฮ้ยนี่มันไข่ของ cockatrice เว้ย ก็คือถ้าเกิดเราปาไปมันจะสุ่มสัตว์เลี้ยงให้เป็น cockatrice มาเลี้ยงได้แต่ว่ามันโอกาสการเกิด cockatrice มันก็ น่าจะยากต้องใช้สักประมาณสัก10 ถึง 20 ฟองนะฮะถึงจะได้อะ แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะ เอ้ยแต่เอาไว้ทำฟาร์มไก่ดีกว่าว่าฟาร์มไก่แบบทำหาไข่ cockatrice อะเอาไว้แบบเลี้ยง cockatrice ได้นะ ซึ่งจะว่ามันช่วยเราได้ดีนะ โอเคเฮ้ยนี่มัน <laughs> Battle Tower เป็นแบบนรกปะเนี่ยอันนี้เป็นแบบ Nether เลยโอ้ย ผมว่าต้องมีของดีมากเลยวันในนี้แต่ก็อันตรายถ้าเกิดเจอ skeleton ก่อนก็อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมโดนอะไรอ๋อผมไม่ได้กินน้ำโอเค แม่งหน้ามืดเลยนะเมื่อกี้นี้ตกใจนึกว่าใครมาตีด้านหลัง มีการหน้ามืดเอ้ยได้เป็น flint มาเลยวะ อะไรวะเนี่ยดงดีเกินนะ เฮ้ยเราอยากจะ loot ของแต่ว่าก็มันอันตรายเกินไปอ่ะ โอ้โหตรงนี้แม่งมายืนกัน <laughs> ยืนมองกันทำไมเนี่ยพวกนายนะเรามาแค่ขุดแบบหาพวกเหล็กเอง อย่ายิงเรานะเว้ยมันมีพลธนูนะต้องระวังนะ <laughs> มันยิงเราทีเราตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้พลธนูเนี่ย นี่ไก่มีไข่เปล่าไข่ของอาทิตย์อะหิวน้ำจังเลยวะ หิวน้ำบ่อยเหลือเกินโคตรน่าเบื่อเลยแต่มันก็แบบสมจริงนะครับเพิ่มความยากไง มันจะได้แบบระทึกดีนะ โอเคไป มันมีสองที่เลยพวกนี้ไอ้ปราสาทอัศวินเนี่ยมีสองที่นะฮะอันนี้คืออีกที่หนึ่งตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งมีเยอะเหลือเกิน spawn กันเยอะมาก เอาเนื้อไก่ก่อนตีไป ตีไป เฮ้ยเราตีแบบธรรมดานี่หว่าได้อยู่ เพราะว่าไก่มันเลือดน้อยลืมไป ไม่จำเป็นต้องโดดตีฮะเพราะไก่มันเลือดน้อย เอ้ยอย่ายิงเรานะเรามาดีนะเว้ยตอนนี้แค่ตอนดีนะรอเราได้ของครบก่อนมันจะมีพวกบล็อก diamond ในปราสาทนะผมจำไม่ผิดนะ <laughs> อยากได้มากโอ้โหกี่คนวะเนี่ย เต็มเลยข้างในนั้นไม่ไหวอ่ะตอนแรกเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องแบบเดี๋ยวรอให้เราได้ของแบบเกือบจะ full ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้พวกนี้อ่ะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะด้านหน้าบ้านคนเหรอ เฮ้ยผมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วว่ะอันนี้มันหอคอย Battle Tower นี่ว่ะ เฮ้ยถ้าเกิดเราแบบขุดไปข้างๆก็ไปเอากล่องเฮ้ยได้นะเว้ยขุดข้างๆอ่ะเออได้ ต้องหาบล็อกมา ปิดตรงรูตรงนี้เราต้องไปเอาบล็อกดินแล้วกันนะฮะโอเคขุด เฮ้ยเราคิดแผนได้ดีไงเออนี่เป็นแผนที่ดีนะเนี่ย แบบ loot แค่กล่องไงไม่ต้องแบบเอาตัวเองไปเสี่ยง นะฮะ โอเคเดี๋ยวทำการขุดนี่มาเยอะๆเลยครับไอ้พวกบล็อกดินเนี่ยจำเป็นมากๆเลยได้มากี่อันอะ16บล็อกก็ได้มั้งเอาไปปิดไว้ตรงนี้นะฮะ มันเป็น spawner เอ้ยโอ้ย skeleton skeleton เอ้ยเร็วๆปิดปิดปิดเลยปิดเลยโอ้โห skeleton นี่อันตราย โคตรอันตรายเลยฮะเราต้องกะว่ากล่องอยู่ตรงไหนตรงนี้ป่ะก่อนนะขอดูก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งมีธนูยื่นออกมา น่าจะตรงนี้ฮะโอเคเดี๋ยวทำการวางไว้ก่อนแล้วกันประมาณนี้แล้วก็ทำเป็นขั้นบันได โอ้ต้องระวัง skeleton ถ้าเกิดขุดไปเจอมานี่ นะฮะ อาจจะ GG ก็ได้โอเคเดี๋ยวปิดไว้นี้ก่อนแล้วกันทำเป็น foundation เอาไว้ ขุดตรงนี้ปะ โอเคนี่ไงโอ้โหทำไมมีตัดทอด เกือบไม่ได้หรอก นาย skeleton ไม่ได้แดกหรอก ปิดเลย เฮ้ยมันมีของเกลือจังวะไอเนี่ยไออันเนี้ย หรือว่าเราต้องแบบชั้นแบบ สักกลางๆมาถึงจะมีของดีนะเนี่ยโอ้โหแต่มันสูงเกินว่ะไม่ไหวฮะถ้าเกิดโดนพวกตัวอะไรแบบตกลงมาล่ะพวก skeleton ตัวอื่นอ่ะมันก็ซวยนะ <laughs> ซวยเลยนะอย่างนั้นอ่ะ โอเคกินน้ำก่อน ผมว่าไว้ก่อนแล้วกันนะไอหอคอยตรงเนี้ยแม่งอันตรายแม่งเสี่ยงชีวิตเหลือเกิน เราอาจจะตายก็เป็นได้นะถ้าเกิดเราขืนแบบขืนยังแบบเดินไปแบบเอาของอ่ะ เราจะไม่หิวของแล้วกันตอนแรก รอให้ของแบบฟูๆก่อนค่อยอัพเวลแบบให้เราแบบเก่งๆก่อนแล้วกันนะแต่ค่อยไปเอามาที่หลังแล้วกัน อันนี้มีไก่แล้วก็เอาเนื้อไก่ก่อนแล้วกันนะเราต้องการเนื้อด้วยนี่เก็บมาเลยแล้วก็เวลด้วยอ่ะเก็บเวลมาด้วยโดนตี อันนี้มา เอาไปตีโดนอันนี้ดอกไม้อีก จะไปไหนอุ้ยโอ้มันไม่ตายว่ะโอ้โหแม่งหายไปเลยเสียดาย ตีเร็วเกินอะ ตรงนี้เดี๋ยวคอยทำการแบบเดินเปิด map มาผมแบบเปิด map นะอันนี้ มันอาจจะได้ไม่ lag ไงเปิด map เอาไว้ก่อนนะ เราต้องแบบทำเป็นอันนี้ว่ะ ที่เก็บน้ำแล้วก็ทำเป็นแบบที่มันแบบสะอาดอะทำน้ำสะอาดนะฮะ ไปกลางกองน้ำไงต้องทำที่กองน้ำด้วย แต่มันใช้ของเยอะใช้เป็นหนังเยอะมากเลย แล้วก็ใช้เป็น charcoal กับไอ้ sugar cane คือทำเป็นกระดาษอะ แต่ต้องหา sugar cane ก่อนละกันนะฮะตรงนี้มีปะเนี่ย sugar cane ตรงนี้ก็เป็นปราสาทของมันนะโอ้โหใหญ่นะปราสาทอะใหญ่มากฮะ โอ้ยมันน่าบุกนะ <laughs> แต่มันเสี่ยงอะมันเสี่ยงมาก โอเคไก่ตรงนี้ไก่ เอาเนื้อไก่มา ต้องการเนื้อไก่ เอ้ยอย่าเพิ่งหนีสิโอ้โหแล้วใกล้มืดแล้วในเกมตอนนี้ต้องรีบนอนแล้วเรามีเตียงอยู่ เราเอาเตียงมาด้วยนี่ตีไปเลย มันต้องลองดูว่ะต้องลองเสี่ยงเอ้ย skeleton อีกแล้วเหรอโอ้โหทำไมมีแต่ skeleton วะ ทำไมชั้นแรกมีแต่ skeleton วะเนี่ย ขอแค่แบบซอมบี้แบบ pure ๆได้หรือเปล่าฮะ มีแต่ skeleton ว่ะมันเสี่ยงเกินอ่ะ เดี๋ยวต้องขุดหากล่องด้วย จุดไหนวะเนี่ยจุดนี้ปะ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าวะกล่อง ลองขุดดูฮะว่าจะเกิด skeleton มันเห็นล่ะ แม่งอันตรายเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะต้อง โอ้โหมันสูงเกินนะมันอยู่สูงนี่หว่าต้องต่ำมาไปอีก ปิดก่อนปิดก่อน ต้องลงต่ำไปอีกฮะไม่ได้อะ ประมาณนี้วะเนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง เราขุดดูดิ โอ้ย <laughs> จ้าเอตัวเองโอ้โห แม่ง <laughs> skeleton เต็มหน้าเลย เราต้องแบบ ทำเป็นแบบนี้แล้วกันนะเป็นบันไดขึ้นไปแล้วกัน <laughs> แม่งอันตรายมาแต่ทุบมันนี่ทิ้งด้วยอ่ะทุบไปทุบไปเร็วๆๆไม่ขอเป็นของดีหน่อยได้หรือเปล่าตรงเนี้ยกล่องนั่นไงด้านหน้าเราเอื้อมถึงปะเนี่ย อย่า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 เกือบเกือบเกือบแม่งเอ้ย เฮ้ยอย่านะเว้ย skeleton มายิงเราทีเดียวตายไงเลยกลัว เอาไปวางโอ้โหเด็กก่อนนะแป๊บนึงนะแม่ง หล่นละเริ่มหล่นโอเคโอ้โหไม่แต่ของเอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะไอ้ขนแกะนี่เรา craft ไม่ได้เอ้ยเราแบบ craft ได้แต่ว่ามันหายากไง หาพวก string ยากโอเคเดี๋ยวทำการเก็บพวก string กับขนแกะมาก่อนเอาไว้ทำเป็น bandage ได้ เฮ้ยอย่ายิงนะ skeleton อย่าเพิ่งยิงขอเก็บของก่อนเร็วๆเก็บ loot โอ้ยของเต็มอีกโอ้ยโถเว้ยของเต็มของเยอะในตัว ต้องเคลียร์ slime ball นี่ไม่เอาอ่ะทิ้งไปเลย เก็บใยมาแล้วก็นี่ถ่านเอ้ยไอ้ซอมบี้เสี่ยว skeleton นะ เดี๋ยวเอาเรือดันไปหา NPC ก่อนแล้วกันนะจะเอาคนนี้เอาไว้เพราะว่าเขาขายของดีไงขายเป็นไอ้ shovel Unbreaking ซะด้วย เฮ้ยทำไม NPC ไม่ขึ้นวะแต่แป๊บนึงนะทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะเฮ้ยปกติต้องขึ้นดิ หรือว่าต้องดันเรือเข้าไปต้องดันเรือเข้าไปจริงด้วยถึงจะขึ้นโอเคเดี๋ยวทำการเราต้องเฮ้ยแต่มันขึ้นบล็อกไม่ได้นี่หว่าเรือลืมไปฮะ มันไม่สามารถขึ้นบล็อกสูงๆได้ แย่แล้วเดี๋ยวก่อนนะผมว่าทำ shelter ให้แบบชั่วคราวก่อนแล้วกันตรงนี้ เพราะว่าใน modpack เวอร์ชันนี้ก็คือมันไม่มี Aegis ไงก็เลยแบบมันแบบไม่มีใครมาคุ้มกัน NPC นะฮะ ซึ่งมันอันตราย เดี๋ยวเอาเป็นดินนี่มันไม่พอว่ะเฮ้ยบล็อกไม่พอเว้ยเอาไปใช้ปิดไอ้พวกนั้นหมดแล้ว <laughs> เอาไปใช้ปิดไอ้นั่นหมดแล้วอ่ะเอานี่มาก่อนแล้วกัน charcoal เราทำเอาไว้ฮะเผื่อแบบทำเป็นที่กรองน้ำ เหล็กนี่ได้มาแล้วแล้วก็ charcoal อีกอ่ะเอาไม้ไปด้วยอ่ะเอาไว้แปรรูปนะฮะ เอาเป็นบล็อกเอาไว้ปิดไอ้ NPC จะต้องวางไว้มือนี้แล้วก็ต้องแบบไป ทำการตัดไม้ แบบแปรรูปไม้อ่ะเนี่ยโอเคแปรรูปไม้ก่อน แล้วมันใกล้มืดไวมากอะเนี่ย ต้องรีบแล้วเดี๋ยวมันจะมืดนะ เพราะว่าใน modpack นี่คือมันมีพวก สัมภเวสี <laughs> พวกผีนะมันมีนะผีผมใส่ mod ไอ้นี่มา mod Fish Undead Rising มานะซึ่งมันเป็น mod ผีไงมันเป็นพวก monster พวก banshee ผีอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เก็บไปก่อนแล้วก็เอาเป็นอันนี้เอามา เตรียมไว้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ปิดตรงนี้ <laughs> มาสองคนเลยฮะไม่รู้มาจากไหนไอ้คนหนึ่งอ่ะขายเนื้อหมูอ่ะเอาเนื้อหมูไปแลกเป็น emerald ก็ได้อยู่นะเอาไปฟาร์ม emerald ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีพวก NPC ที่มัน ทำแบบพวกดาบป่ะมันต้องมีดิพวก smith อะ weapon อะ นี่เป็น armor ว่าชุดเกราะหรือเปล่านี่ไงเป็นชุดเกราะผมยังไม่เอาครับเพราะว่า ยังใช้ไม่ได้นี่เป็นอะไร เป็น smith อะไรที่อย่างหนึ่งช่างมันนะต้องหาเป็น weapon อะ เอ้ยนี่ไง weapon นี่ ใช้ไม่ได้เป็นขวานแต่มันจะมีโอกาสแบบได้เป็นดาบ ดาบ diamond แบบ enchant นะฮะ มี2คนเลยดีเลยฮะงานนี้ จะต้องไปทำเรืออีกโอ้โหผมแบบขาดแคลนไม้ไปอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า ขวานใกล้พังแล้วต้องไปหา flint อีกปะเนี่ยขวานนี่แบบผมเสกมาแค่เดียวไง แล้วมันพังไวนะครับขวานอะ เรา craft อะไรไหม craft อะไรไม่ได้เลยวะเฮ้ยเสียงใครเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันเสียงไอ้นั่นนี่หว่าเสียงไอ้อัศวิน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้ยบัดดีนายมันจะตีผมเว้ย ได้ดีได้ดีนาย แต่ก็เอานายไปศพแรกแล้วกันนะนี่ไงตีเลยนี่เอาไปกินอีกทีหนึ่ง โอเคได้เวลมาโอเคเก็บเวลมาฮะ โอ้ยเราได้แบบคิวอัศวินแล้วว่ะคลิปนี้ เฮ้ยคนนี้เอ้ย weaponsmith มาพอดีเลยว่ะเอาก็ได้ดิแต่ก่อนนะ เราต้อง craft ไปนี่ก่อนเอ้ยผมว่าเราทำการปิดดีกว่าค่อย craft เรือที่หลัง ปิดไปก่อนปิดไปก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งออกนะนายอย่าเพิ่งออกนะ แต่แบบให้นายปลอดภัยไงแต่นายโดนซอมบี้กินเราหวังดีเนี่ยหวังดี เดี๋ยวเอาเอ้ยอันนี้ใส่ดีกว่าเอ้ยโยนทิ้งทำไม นี่ไง โอเคเอาไว้นี้ก่อนแล้วกันนะแบบชั่วคราวก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาทำถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจทำให้แบบเป็น shelter ดีๆนะ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกันนะฮะ ก็คือแบบมันจำเป็นไงปิดเอาไว้แบบนี้ไอคนนี้คือจำเป็นนะไอ weapon เนี่ย โอเคก็ ประมาณนี้กว่าแม่คลิปนี้นะอัดมานานแล้วอะ skill นี่เราอัพอันนี้ไปต้องอัพนี้เพิ่มอะไอเนี่ยไอ defense เนี่ยต้องอัพเพิ่มนะ ตอนนี้อัพไปเลยแล้วกันนะได้เวล3มา <laughs> โอ้ใช้เวลเยอะมากเลยฮะไอการอัพ skill แต่ละ skill เนี่ยใช้เวลโคตรจะเยอะเลยฮะก็ โอเคประมาณนี้กันนะเอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้กดไลค์กันถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย